สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารับชมการเอาตัวอ่อนคืนสู่รังธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้คอนนะครับ วิธีแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปตั้งล่อได้ แล้วก็เราสามารถที่จะย้ายผึ้งจากที่ต่างๆนานาเข้ามาเลี้ยงได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ ถ้าหากว่าเราไปเจอผึ้งอยู่ในโพรงดินหรือว่าในห้องน้ำหรือว่าในถังต่างๆนานาที่ผึ้งชอบอยู่นะครับ แล้วเราก็ไม่มีคอนแล้วเราก็จะจับไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราใช้วิธีแบบนี้นะครับ เราก็สามารถจับผึ้งที่อยู่ในโพรงต่างๆนานาเข้ามาเลี้ยงแบบในรังธรรมชาตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีเสียบรวงรังเป็นยังไงครับ รับชมได้ครับ ก็นี่ครับ แผ่นรวงจริงๆนะครับ ที่ผมจะย้ายจากรังที่เป็นแนวตั้งนะครับ เพราะว่าแนวตั้งนี้ผึ้งเขาสร้างรวงออกมาได้แค่ครึ่งหนึ่งแล้วมันก็ขาดบ่อยนะครับ มันขาดบ่อยนะครับ เขาก็จะไม่สร้างเขาก็จะหยุดอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนแนวตั้งให้เป็นแนวนอนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีรับชมการเสียบนะครับ ก็แบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ เราก็เสียบแบบนี้นะครับ ผึ้งเขาจะซ่อมติดหัวรวงได้แค่ประมาณสัก 2 วันนะครับ รูความห่างของเขานะครับ เราจะใช้ความห่างประมาณ 1 เซนนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนธรรมชาติไหมครับ แบบโดยที่ไม่ต้องใช้ค้อนครับ นี่ครับ ความห่างครับ มองทะลุไหมครับ เห็นไหมครับ แข็งแรงและทนทานนะครับ ผมรับประกันนะครับ ไม่ขาดหลุดร่วงตกนะครับ คงเห็นกันแล้วนะครับ นี่คือเลียนแบบจากธรรมชาตินะครับ ถามว่าเส้นลวดที่เราเอาเกาะรวงรังไว้แบบนี้ควรจะเอาออกไหม ไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีแค่ 2 เส้นถึง 4 เส้นนะครับ ถ้าหากว่าเราจับแล้วก็ตัด เราก็สามารถเว้นไว้สองรวงหรือว่าสองแผ่นที่เราจับใส่ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราจับ เราอยากจะเปลี่ยนแผ่นที่เราใส่นี้ก็ได้ครับ เราก็ตัดเอาแผ่นที่เราใส่ เวลาผึ้งเขาเกาะเต็มผารังแล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำความสะอาดเหล็กแล้วก็เอารวงที่เราเสียบเหล็กหรือว่าเส้นลวดนี้เอาออก แล้วก็เราก็เอาแผ่นใหม่แปะเข้าไปได้นะครับ เวลาเราจะล่อก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่มีผึ้งให้จับ เราก็เอาไปล่อ สามารถล่อได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาเส้นลวดออกเลยนะครับ ผึ้งเขาก็จะสามารถสร้างรวงไล่เต็มผารังอย่างที่ต้องการได้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนกล่องให้ดูนะครับ จากแนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรับชมกันได้ ตอนนี้ผมก็ไล่เปลี่ยนรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทยอยเข้าไปแล้วนะครับ จากแนวตั้งเป็นแนวนอนครับผม วิธีนี้สามารถทำไล่อย่างที่เห็นนะครับ แต่ถ้าไม่รู้วิธีก็ยากหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็เริ่มทยอยเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราเอาแผ่นรวงที่มีตัวอ่อนและไข่ แล้วดักแด้แล้วก็เกสรและน้ำหวานนะครับ ให้มีให้ครบทุกส่วนนะครับ ที่ผึ้งงานเขาสร้างขึ้นนะครับ 1 น้ำหวาน 2 เกสร 3 ดักแด้ 4 ตัวอ่อนหรือว่าหนอน แล้วก็ไข่ของนางพญานะครับ เข้าไปแล้วครับ ส่วนรังที่เป็นแนวตั้งก็รังนี้ครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันสูงเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นแนวนอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะทำเส้นลวดผังเอาไว้ อย่างที่ผมทำไปนะครับ อย่างเส้นรังนั้นนะครับ ผมจะทำไว้ทุกรังนะครับ เวลาเราไม่มีเวลาทำคอน แล้วก็จะสามารถย้ายเข้ารังล่อหรือว่ารังธรรมชาติได้ดีนะครับ เหมือนเหมือนกันครับ แต่โอกาสเขาจะอยู่สูงกว่าในระบบคอนนะครับ ได้ผลเกินคาดครับ ที่ผมทำมานะครับ นี่คือวิธีที่ผมคิดค้นเองนะครับ เพื่อนๆ ถ้าอยากจะลองก็ลองดูได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ อาจจะอยู่ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ลองในระบบคอนแล้วหนีบ่อย ลองวิธีแบบนี้ดูนะครับ อาจจะติดใจนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติหมดปัญหาเรื่องหนอนนะครับ สามารถเกี่ยวรวงรังได้ถึงสองแผ่นอย่างที่ผมถ่ายภาพไปเมื่อกี้นะครับ นี่ก็คือแนวตั้งนะครับ ที่ผมเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีก 3 วันผมจะรีวิวนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงไม่รู้ผลว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับ อีก 3 วัน หรือว่าพรุ่งนี้ผมจะถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ผลเกินคาดครับ 90% ถึง 100 นะครับ โอกาสที่จะอยู่ครับ นี่ครับ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ วิธีแบบธรรมชาตินะครับ ที่ไม่มีคอนก็สามารถย้ายผึ้งเข้ามาเลี้ยงในกล่องที่เราทำขึ้นได้นะครับ โดยวิธีธรรมชาติ แบบนี้ไม่ต้องบังคับครับ ไม่ถึงจำเป็นต้องจับนางนะครับ ถ้าหากว่ารวงรังไม่บอบช้ำมากๆ นะครับ ถ้าหากว่ารวงรังบอบช้ำหรือว่าเป็นรังใหม่ก็ควรกักไว้ประมาณสัก 2 วันนะครับ ห้ามกักนานเกินนะครับ ถ้าใช้กรณีของผมจะใช้กักขังนางแค่ 2 วันนะครับ ปล่อยก็อยู่เลยนะครับ 1 ถึง 2 วันครับ ได้ผลดีครับ 90 ถึง 100 นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามก็สามารถกดติดตามเอาไว้ได้ด้วยนะครับ มีวิธีใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งนะครับ สำหรับย้ายผึ้งแนวตั้งให้เป็นแนวนอนนะครับ อีก 3 วันผมจะมาเปิดฝารังให้ดูนะครับ ว่าเขาจะเชื่อมติดหรือยังนะครับ นี่ก็คือผลงานแบบธรรมชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ